สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จุดจบรัฐบาล เพื่อไทยปลุกประชาชนชุมนุม ล้มเรือดำน้ำ พูดมาได้ยังไง ต้องรีบซื้อช่วงโปรโมชั่น ขณะที่ประชาชนไม่มีจะกิน ยุคล วิเศษสังข์ พิธีกรข่าวโทรทัศน์ชื่อดัง ได้วิเคราะห์สถานการณ์ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ท่ามกลางสถานการณ์การประท้วงที่คุกรุ่นอยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะประเด็นล่าสุดอย่างการจัดซื้อเรือดำน้ำจำนวน2ลำที่กำลังเป็นประเด็นถกเถียงและคัดค้านกันเป็นวงกว้าง เหตุจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ผ่านทางช่อง YouTube easy yukhon โดยนายยุคล วิเศษสังข์ รายงานโดยหยิบยกข่าวล่าสุดที่ทางตัวแทนฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทยได้ออกมาจี้ให้ตรวจสอบการจัดซื้อครั้งนี้ ระบุว่า หากการจัดซื้อผ่านนี่จะถือเป็นจุดจบของรัฐบาล แม้การจัดซื้อครั้งนี้จะยังไม่เสร็จสิ้น เพราะต้องนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมาธิการชุดใหญ่และโหวตในที่ประชุมสภาด้วย แต่สัญญาณที่ส่งออกมาปรากฏว่าสสในซีกรัฐบาลนั้นเห็นด้วยกับการซื้อเรือดำน้ำในการพิจารณาชั้นของคณะอนุกรรมาธิการคุรุพันธ์มันสะท้อนให้เห็นว่าไม่ได้สนใจไม่ได้ฟังเสียงของพี่น้องประชาชนเลยแม้แต่น้อย ทุกวันนี้เป็นที่ทราบกันดีทั้งในไทยและทั่วโลกว่าไวรัสโควิด -19 กำลังระบาดอย่างรุนแรงและส่งผลกระทบต่อปากท้องและเศรษฐกิจอย่างหนักหน่วง รัฐบาลเองก็เพิ่งประกาศกู้เงินขึ้นมาอีกประมาณ 200,000 กว่าล้าน บอกว่าเงินไม่พอต้องกู้เพื่อนำมาช่วยเหลือเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชน ซึ่งรู้ทั้งรู้ว่าเงินไม่พอต้องไปกู้หนี้ยืมสิน แต่ยังจะดันทุรังซื้อเรือดำน้ำให้ได้พี่น้องประชาชนคนไทยเข้าใจหมดอยู่แล้วว่าการรักษาอธิปไตยของชาตินั้นเป็นสิ่งสำคัญ และการมียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยถือเป็นเรื่องสำคัญของการปกปักรักษาชาติ แต่ในยามวิกฤตที่ประชาชนตกงานกันนับล้านคน รัฐบาลกลับเดินหน้าซื้อเรือดำน้ำคุณใช้อะไรคิด เรื่องนี้ถือเป็นจุดสลบ จุดตายของรัฐบาลมากกว่าเรื่องอื่นๆแน่นอน เพราะว่าประชาชนที่ทั้งสนับสนุนรัฐบาลเอง หรือแม้แต่คนที่มีความรู้สึกกลางๆ ต่อการชุมนุมนั้นก็รับไม่ได้ มันไม่มีใครรับได้ พูดมาได้ยังไงว่าต้องรีบซื้อช่วงโปรโมชั่นจะได้ราคาถูก และทำให้ต่างประเทศเกรงใจ มันเป็นการให้คำตอบและอธิบายที่ไม่เห็นหัวหรือความรู้สึกของประชาชนเลยแม้แต่น้อยและล่าสุดทางพรรคเพื่อไทยโดยนายยุทธพงศ์ จรัสเสถียร สส.มหาสารคามเพิ่งแถลงข่าวบอกว่าในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยจะยืนหยัดต่อสู้คัดค้านให้ถึงที่สุดและหากเรื่องผ่านกรรมาธิการชุดใหญ่และผ่านสภาคุณยุทธพงศ์ในฐานะพรรคเพื่อไทยประกาศเรียกร้องให้ประชาชนออกมาชุมนุมขับไล่รัฐบาลพร้อมกับเหล่านิสิตนักศึกษาและประชาชนในคณะประชาชนปลดแอกเพื่อเผด็จศึกรัฐบาลชุดนี้นี่คือท่าทีล่าสุดของพรรคเพื่อไทย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ